สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวพูลวิลล่าสระบุรีกัน และเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ตามไปดูกันเลยครับ ด้วยทริปนี้เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับผมที่พูลวิลล่าเนาะดังนั้นเราจะมาเตรียมของกันก่อนไปทำสำหรับ Party ตอนกลางคืนก็คือเราจะมาแวะตลาดสดธนบุรี ซึ่งครั้งที่แล้วเราก็มาแวะเนาะจากคลิปก่อนโน้นคราวนี้ผมมีวิดีโอให้ดูเลยเดี๋ยวจะแปะภาพให้ว่านี่คือตลาดสดธนบุรี เราก็จะมาซื้อพวกกุ้งพวกผักพวกอะไรไปทำ Party กันตอนเย็นเนาะ คราวนี้เมื่อได้ของครบแล้วเราก็ปักหมุดแล้วก็ไปที่พักกันเลย ที่พักที่เรามาพักกันวันนี้มีชื่อว่า The item hill สระบุรีนะครับเป็นพูลวิลล่าหลังใหญ่เลย สามารถจุเพื่อนๆรองรับเพื่อนๆได้ 40 คนบวกบวกบวกเลยนะ แต่วันนี้สำหรับเราเนี่ยมาแค่ 12 คนเนาะ ซึ่งก็จะพักตัวหลังหลักเลยของที่นี่ ส่วนถนนการเดินทางมาของที่นี่นะครับผมก็จะค่อนข้าง ไกลพอสมควรแล้วกันแต่ไม่ถึงกับไกลมากนะจากถนนหลักของมิตรภาพนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราต้องการธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบ้านของเราเนี่ย <laughs> ว่าบ้านของเราเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะทั้งข้างนอกและข้างในนะครับผมเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยอธิบายกัน ดีจ้าตอนนี้หลังจากที่เราไป เก็บของที่ห้องกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาเล่นน้ำที่หน้าห้องพักนะครับผมหน้าที่พักเนาะซึ่งอันนี้คือบรรยากาศหน้าที่พักครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นี้แล้วเนาะที่เราส่งให้ซึ่งบรรยากาศดีมาก วันที่เรามาเนี่ยถือว่าแดดไม่แรงไปแล้วก็เหมือนจะครึ้มๆหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นฝนเนาะซึ่งบรรยากาศกำลังดี แล้วก็อย่างที่นี่เองสระว่ายน้ำเขาเราไม่ต้องเตรียมเห็นไหมครับที่มันจะมี paddle board มีพวกห่วงยางมีบอลวอลเลย์บอลเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมมาเลยที่พักเขามีให้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเนาะ ส่วนนี้ก็คือสายเติมฝั่งนี้จะเป็นสายเติมก็จะมีโซฟาที่นั่งได้สำหรับ รอคนเล่นน้ำเนาะหรือจะมีโซนที่นั่งสำหรับคนเปียกได้ก็จะเป็นบาร์ด้านบนนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวลงไปเล่นน้ำกับเขาบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเนาะหลังจากนี้แล้วเดี๋ยว ห้องพักเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันตอนเช้าแล้วกันเนาะเพราะว่าวันที่ผมไปเนี่ยก็คือทุกคนร้อนและอยากเล่นมากอยากเล่นน้ำอยากกินข้าวหิวข้าวกันมากเราก็เลยพักเล่นน้ำแล้วก็กินข้าวยาวเลยเลยไม่ได้รีวิวห้องพักให้เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องพักกันวันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะ <chuckles>
นี่เราได้ซื้อมาเพิ่มเปล่าจำไม่ได้ อร่อยไหมครับ แซ่บหลาย
ที่มึงว่ากูอ่ะบอกว่าชิ้นเล็ก
ผมนึกว่าไม้หน้าสาม
ไม่น่าสาม บูจี้มาก คือรอยแล้วนะรอยจารึก ฝีมือครับ
อยากได้ที่ใส่เพื่อเอาไว้แช่ตู้เย็นแล้วก็มาไว้เวฟ
มีคนสำลักแล้วเนี่ย
เรียบร้อย กูถามแล้วมึงจะถามกูไหมล่ะ ถามมวยแล้ว
ถามอะไรอ่ะพี่
หมวยกำลังจะตอบเหมือนไอ้ตัวว่า
หมวยเราคำถามอยู่
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เราตื่นกันแล้ว ก็ เมื่อคืนน่าจะนอนประมาณตี 3ตี 4กันแต่ละคน <chuckles> อันนี้คือโซนหน้าบ้านนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ผมชี้ก็คือเป็นประตูบ้านที่เข้ามาเนาะ อันนี้คือที่พักสำหรับกรณีที่เรามาเกิน 14 คน เขาก็จะเปิดตรงโซนนี้ให้นะครับ ส่วนข้างบนตรงนั้นคือโซนที่เราพักกันวันนี้ก็คือ 14 คน ก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน แล้วห้องน้ำเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้ง 4 ห้องนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางอีก 2 ห้องนะครับเท่ากับมีห้องน้ำ 6 ห้อง แล้วก็ 4 ห้องนอนนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงที่เป็น ข้างสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะมีฝักบัวให้สำหรับล้างตัวเนาะ อันนี้คือสระน้ำก็จะเป็นสระแบบสระน้ำล้นนะครับ อะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือถ้าเพื่อนๆสังเกตตอนที่ผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟนะครับโซนคาเฟจะอยู่โซนตรงนี้ บวกกับตรงนู้นเลยก็จะเป็นบ้านพักเป็นบ้านหลังๆเนาะสำหรับคนมาพักตากอากาศเป็นคู่แล้วก็มีโซนให้เช่า ATV ขับได้ด้วยนะครับก็คือถือว่าเข้ามาตรงนี้ไม่ต้องออกไปไหนเลยครบครันเลยทีเดียว ประมาณนี้อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในกันบ้างดีกว่าครับ พอเปิดประตูเข้ามาด้านในนะครับผมก็จะเป็นโซนโต๊ะสนุกกับ เครื่องเล่น Play 5 นะครับผมแล้วก็จะเป็นคาราโอเกะด้วยในตัวเลยมีลำโพงมีไมค์ทุกอย่างพร้อมครบหมดเลยนะครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นวดนะครับสามารถใช้งานได้นะเพื่อนๆก็มานั่งนวดได้เลยไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโซนตู้เย็นตู้เย็นที่นี่จะดีตรงที่ว่าเขาจะเตรียมของให้เพียงแต่ว่าเขาก็จะ list ราคาให้ว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องแรกกันดีกว่าครับผมซึ่งห้องแรกเนี่ยเข้าประตูมาก็อยู่ซ้ายมือเลยนะครับผมอยู่หลังทีวีเมื่อกี้นี้เนาะ ทีวีที่เอาไว้เล่น Play 5 เมื่อกี้นี้ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องเตียงสำหรับ2คนนะครับผมก็คือ1เตียงเนาะ อะฮะ ต้องขออภัยก็คืออย่างที่บอกไปอันนี้คือหลังจากที่เราพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้ว1คืนแล้วก็เตรียมตัวเช็กเอาต์นะครับผมมาถ่ายให้อีกทีหนึ่งเนาะนี่คือหน้าตาห้องน้ำก็คืออย่างที่บอกไปห้องนอนทุกห้องก็จะมีห้องน้ำเป็นส่วนตัวนะครับ อะฮะนี่คือห้องแรกแล้วนี่คือออกมาจากห้องแรกก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างห้องนอนห้องที่2อยู่ไหนอันนี้คือจะเป็นโถงครับสำหรับนั่งเล่นเมื่อคืนเนาะที่เรานั่งเล่นกันตรงนี้แล้วก็จะมีบาร์น้ำให้สำหรับทำน้ำทำเครื่องดื่มล้างได้นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าทำครัวเนี่ยเราจะต้องไปทำครัวข้างหลังที่ตามในคลิปที่ผมให้ดูเนาะ อือฮึแล้วอันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางครับตรงนี้เลย ซึ่งตอนนี้มีคนเข้าอยู่เนาะ <chuckles> แล้วก่อนจะไปข้างบนเดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำเอ๊ยไม่ใช่ห้องน้ำเราจะมาดูห้องนอนห้องที่2ครับขอโทษที <chuckles> นี่คือห้องนอนห้องที่2ครับห้องนอนที่2เนี่ยจะเป็นห้อง2เตียงนะครับผมก็คือ2เตียงสำหรับทั้งหมด4คนห้องนี้พักได้4คนเลยซึ่งอันนี้บรรยากาศข้างนอกเวลาเปิดม่านไปก็จะเจอเป็นสระน้ำพอดีเนาะตรงนี้ อือฮึ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้มีอะไรให้ตามปกตินะครับมีกระจก อือฮึ อันนี้หน้าตาห้องน้ำนะครับ แต่ละห้องก็จะห้องน้ำแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าครับผมว่าชั้นบนจะเป็นยังไงนะ ว่ามีอะไรบ้างมาตามมากันเลยครับ อันนี้ก็คือถือว่าทุกอย่างโอเคเลยนะตามที่ผมได้พักมา ทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้ง การตกแต่งบ้านทั้งบรรยากาศบ้านถือว่าโอเคเลยพอขึ้นมาข้างบนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับให้คนมาเล่นฟิตเนสได้สำหรับคนที่ต้องเข้าฟิตเนสตลอดเนาะ แล้วก็อันนี้คือบรรยากาศข้างหลังครับบรรยากาศข้างหลังบ้านเราจะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นทุ่งข้าวโพดยาวเลย ซึ่งข้างหลังก็คือตรงที่ครัวที่เราไปทำครัวเมื่อกี้นี้ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนะครับผมเป็นห้องนอน4คนเหมือนกันเหมือนข้างล่างเลยเหมือนเมื่อห้องเมื่อกี้นี้นะครับห้องที่3เนี่ย แล้วก็วิวเนี่ยจะสวยกว่าหน่อยหนึ่ง <chuckles> ตรงที่ว่าเราจะเห็นทั้งสระน้ำทั้งภูเขาเนาะ เห็นเพื่อนบอกว่าตื่นมาแล้วเห็นหมอกด้วย เหมือนเดิมครับมีตู้มีอะไรต่างๆครบครันแล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวเหมือนกันนี่อันนี้ก็จะ type เดียวกับข้างล่างเมื่อกี้นี้เนาะ มาเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าครับ แต่ขอบอกอย่างหนึ่งว่าที่นี่เหมือนผมจะหาไดร์เป่าผมไม่เจอถ้าเพื่อนๆมาก็เตรียมไดร์เป่าผมกันมาด้วยเนาะสำหรับผู้หญิง อันนี้คือห้องน้ำส่วนกลางนะครับที่ข้างล่างเมื่อกี้ผมจะเปิดแล้วมีคนเข้าอยู่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันข้างล่างมีทั้งที่อาบน้ำให้ด้วยนี่เป็นบาร์ด้านบนเป็นบาร์น้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นโซฟานั่งเล่นนั่งชมวิวได้นะครับผมวิวก็สวยตามที่เห็นเลย อือฮึ แต่ก็จะมีสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบว่าเปิดเผยมีเตียงข้างหน้าตรงนี้อีก1เตียงนะครับผมนอนได้2คนเนาะ อือฮึ หลังจากนั้นนี่คือห้องนอนสุดท้ายครับห้องนอนที่4ถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดเลยในบ้านหลังนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นห้องนอนที่มีเตียงเดียวนะครับผมน่าจะเป็น King size เนาะเป็นเตียงใหญ่เลยสำหรับนอน2คนอือฮึแล้วก็กระจกบานใหญ่เบ้อเร่อ แล้วก็มีห้องแต่งตัวซึ่งใหญ่มากเลย <chuckles> แต่ว่าเหมือนผมจะหาเหมือนเดิมไม่เจอหาไม้แขวนไม่เจอนะครับผมดังนั้นเราก็แขวนที่ราวตากผ้าไป อันนี้คือห้องน้ำครับถือว่าใหญ่กว่าทุกๆห้องเพราะมีอ่างอาบน้ำด้วยเนาะ แล้วก็จะมีฝักบัวนะครับผมฝักบัวนี้ก็จะเป็นแบบฉีดหลังได้เนาะอะฮะแต่ระบบน้ำรู้สึกเหมือนว่ามันจะเย็นๆร้อนๆต่างกันนิดหนึ่งนะ <chuckles> อะเดี๋ยวเราไปเช็กเอาต์กันดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวไปร้านกาแฟกันดีกว่า
และตอนนี้ตื่นแล้ว <laughs> ก็เลยมาหากาแฟกันที่ร้านเลนะครับผมเลร้านนี้เลย ชื่อร้านเลยยอยักษ์กลัน เดี๋ยวเราจะมา ดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาจากทางอีกฝั่งหนึ่งของบ้านพักเมื่อกี้ที่เราไปพักกันมา ก็จะเห็น ลงมาทางฝั่งมวกเหล็ก ก็จะเห็นขวดไวน์ตั้งแบบเมื่อกี้นี้ใหญ่เลย เพราะอะไรเพราะที่ว่าที่นี่เขา มี ไร่ องุ่นด้วย ซึ่งตอนนี้องุ่นกำลังออกลูกแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูองุ่น นี่ กำลังออกลูกเลย ก็คือเป็นคาเฟ่ ที่มีองุ่น ด้วย มีไวน์ขายด้วย แล้วก็ มีกาแฟกับขนม เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านครับ
อันนี้เวลาเปิดปิดของร้านนะครับ ตามนี้เลย
ลองขนม
แล้วนี่ก็เมนูขนมของร้านนะครับ ส่วนอันนี้เมนูไวน์ก็อย่างที่บอกไปที่นี่เขาปลูกองุ่นเนาะราคาก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็จะเป็น โต๊ะโซน indoor นะครับผมด้านในก็จะไม่ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากเนาะเพราะว่าเขาจะเน้น outdoor มากกว่าสำหรับคาเฟที่นี่นะครับ อันนี้คือโซน outdoor ข้างนอก ตรงตัวอาคารเอง สำหรับหลบฝนเผื่อฝนตกเนาะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโซนนอกกันดีกว่า ข้างนอกเนี่ยเหมือนเขาจะมี private house หรือเป็นบ้านพักนี่แหละ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้คนมาเช่าเป็นพักได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมหาไม่เจอ <chuckles> ยังไงเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาจะมีโซน private ของบ้านพักให้อยู่ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะส่วนตัวผมมองว่ามันพอมันมีต้นสักน่าจะเป็นต้นสักแหละเยอะมากๆเนี่ย มันดูโล่งมันดูสบายตาแล้วก็ร่มรื่นดีครับ อันนี้คือเพื่อนๆที่กำลังนั่งรอกาแฟบ้างได้กาแฟกันบ้างแล้วแล้วก็ถ่ายรูปกับบ้านสวยดี <chuckles> อันนี้คือบ้านใกล้ๆครับ มาคราวนี้เราได้กาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันดีกว่าครับว่ากาแฟที่นี่จะใช้ได้ไหม เนาะ ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่กินเมกาโน่อยู่แล้วผมจะเน้นกาแฟที่ใส่นม อะฮะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าแต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะผมไม่ค่อยชอบกินหวาน อันนี้คือกำลังนึกภาพนึก กลิ่นนึกรสชาติอยู่ว่าโอเคไหม ซึ่งส่วนตัวผมว่าก็มันไม่ใช่กาแฟถั่วเหมือนแบบรสชาติทั่วๆไปที่เป็น standard ของร้านคาเฟนะครับที่เขาจะมีกลิ่นถั่วหน่อยเนาะอันนี้จะเป็นกาแฟที่ เข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งซึ่งถือว่าโอเคสำหรับผมนะอือฮึอันนี้ก็คือสวน องุ่น ด้านหลังเมื่อกี้ที่เราไปนั่นคือด้านหน้านะครับอือฮึ อันนี้คือบรรยากาศด้านบน ต้องขออภัยรอบนี้ผมใช้กล้อง GoPro ถ่ายไม่ได้ใช้กล้องมือถือที่ปกติถ่ายวิดีโอทุกวิดีโอเนาะอันนี้ใช้ GoPro มันเลยไม่ชินกับการถือมันเลยเป็นภาพตัดตึ๊ดๆๆๆ <chuckles> เดี๋ยวหลังจากนี้ออกจากคาเฟไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันครับเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่า
เออ ไปน้ำตกกัน น้ำตกเขาสามหลั่นอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสามหลั่น ทางเดินประมาณ300 เมตร ตอนนี้ที่เรามาก็คือฝนตกชุ่มฉ่ำด้วย เราก็จะเล่นน้ำฝนกับน้ำตกไปพร้อมๆกัน นี่คือทางเดินเข้าชุ่มฉ่ำมาก สวยอ่ะ
เห็ดหูหนู อันนี้คือเห็ดหูหนูที่เรากินกัน
เห็ดหูหนู
ใช่อันนี้คือเห็ดหูหนูที่เรากินกันไง เนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเห็ดหูหนูดำอะนะ
เนี่ยเห็ดหูหนูนี่ไงใช่ ไม่เคยเห็น
เสียงน้ำตกคือสู้มากตอนนี้ <laughs> นั่นแหละข้างหน้าเรานั่นเองคือน้ำตกสามหลั่นนะครับผมซึ่งสวยอลังการมาก อันนี้คือชั้นแรกๆที่เรามาเจอเลยนะความจริงเขาจะขึ้นไปได้อีก2-3ชั้นเลยข้างบนสุดนู่นก็ยังมีอีกผมขึ้นไปไม่หมดเพราะว่ามันเป็นทางขาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของน้ำตกกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะมาดูกันเลย อันนี้คือโซนชั้นด้านบนนะครับผมก็จะมีแอ่งๆแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยให้เราลงไปนอนแช่ได้ซึ่งแตกต่างจากน้ำตกที่อื่นนะอันนี้ซึ่งผมชอบมากเลยตรงนี้
สบาย เออบรรยากาศ
แล้วเดี๋ยวผมขอลาไปด้วยบรรยากาศที่น้ำตกนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงตอนจบนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โดดโดดครับ